ครับมาที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับ งานแรกนะครับ ที่ทำนะ ก็นี่แหละ ทำอะไรนะที่เก้งที่กั้งอะไรนี่นะครับนะก็ มานี้อันนี้เขาเรียกว่าที่ทำแบบนี้นะครับนะ ก็ไม้ไผ่แหละนะครับ ที่ผม เคยเห็นนะครับ ตอนผมเป็นพระเคยเห็นนะครับ ก็ทำแบบนี้แหละ ก็สังเกตดูเออก็ รถได้ลงมือ ปฏิบัติทำจริงมันก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะ มันทำให้ แข้งแขนขาอะไรเก่งๆกึ่งกึ่งกังๆหมดเลยนะครับ ก็ใช้งานก่อสร้างนะครับ อาชีพแรกนะครับ ก็รอทำไปก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ อืม <laughs> ก็ เป็น ญาติ ใกล้ๆบ้านนะครับ ที่เขาฝากมาทำให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ทำนี่นะครับ ทำไม่รู้ไม่ทราบว่าจะ <coughs> ได้ไงแต่ว่าถ้าใช้งานก่อสร้างนี่ก็คงจะ วันละ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยแน่นอนนะประมาณนั้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนครับผม